ไปรับไปลยมือสังัดดีได้มื้อนี้เียย่างยางดีได้หางมันหักได้ครับคุนโดล่าครับคุนสซานอันใดอันแห้งชิมกันยืนดูโอ้โหบายท่าโพกกับตังุดบีสันแน่นอนตอนนี้กาลังจะเฮเขาเรียกว่าคนลาเขาเรียกว่าจะเฮเฮขึ้นเฮนหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้ เฮากับดังใจเฮกิเหินใหม่พราะว่าอ่าคนแบบแบบว่าพี่น้องเยงนี้มาแบบมานนั้นเห็นไหมเฮกิถ้าสาวก็มาด้วยนะคะถ้าผู้ชมนี่ถ้สาวก็มาด้วยแล้วก็ื้อนี้เขาจะมีเฮกนเหินใหม่นี่นี่นี่เบือเฮกนเหินใหม่นี่จะเฮกนเหินใหม่เลยนะมื้นนี้จะเฮกิเหินใหม่นี่เห็นป่ะคนร้ายอะอันนี้ก็จะบ่เคยเห็นเฮกนเหินใหม่เห็นทางเรง

กำลังจะขึ้นแล้วนะรับูุชมเนเน่ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ววันนี้นะนี่กำลังจะขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วคนเลยเพราะว่าตอนนี้เขาจะขึ้นหันใหม่นี่กำลังจะขึ้นแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปในด้วยนะทับทุ่มเพราะว่าตอนนี้เข้าไปในด้วยนี่เข้าไปในด้วยนะคะับท้ชมนี่เข้าไปแล้วเพราะว่า เพราะว่าจะขึ้นจะจะขึ้นชันเทิงก่อนทว่าชันลุงจะค่อยขึ้นนะทับทุชมเพราะว่าตอนนี้จะขึ้นชันลุงก่อนรังจะขึ้นชันเทิงด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าขึ้นชันเทิงแล้วแล้วก็จะลุงชันลุงเพราะตอนนี้รังจะขึ้นอยู่นะคะก็เห็นก็เห็นจากครั้งแรกว่าเฮ่ขึ้นเห็นไม้เฮ่ขึ้นให็นไม้แล้วนึงหอมลเล้องันนี้ก็หอยนะ นอหี่ทับทิศลมแล้วก็วันวันนี้ก็ขึ้นมาด้วยนะคะ่ะทานผู้ชมขึ้นมาแล้วก็จะเห็นห้องนี้เลยก็จะเห็นห้องนี้ด้วยเพราะว่าห้องนี้กว้างกวง้างไงใหญ่ด้วยเห็น <He S 2> ไหมขึ้นมาแล้วจะเป็นประมาณนี้

อันนี้เป็นเจ้าของเือนนะอันนี้ก็เป็นเจ้าของเือนด้วยมีทวามสูงอันนี้ก็สวยสวยเพราะว่าเราทำเพิ่งจะเสร็จเมื่อวานนี้นะสวยมากมคนก็จะมาเยอะแยะมากนะมนก็จะมาด้วยมาหลายมาก ตโอ้โหลูกนี้ก็มาด้วยลูกนี้ก็สวยสวยลนี้ก็มาด้วยกันนะเพราะว่าลูกนี้เราก็สวยมากลูกนี้ก็ลูกสาวก็สวยด้วยสวยเหมือนกันนี่เห็นไหมลูกนี้ก็สวยเหมือนกันเลยก็ลูกนี้ก็สวยเหมือนกันด้วยนะคะา เพราะว่ามันม uh, oh, like okay. ันไม่เห็นบายดีไม่เลยยู่นะคจะคอมนจะบอกูหลอนนั่นะยู่นได้วยด้วยนะคะม่ส่งเพราะว่าจะเกินใหม่นะคอยูนนี้กัคเพราะว่า ปัญญ์นี้ก็จะมีคนคนคนเหตุปุ่นใหญ่ไปสูงไปมีกระสูนไอ้สูดไอ,อ,อ้สูดมีสูดกันอันนี้ก็เขาทำอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้เลยปัน,นี้ก็ไม่รู้ว่เขาจะทำังไงนะไมสติว่าเขาก็จะเป็นแบบว,ว่าขึ้นทันใหม่อะไรเนงะี้ยประมาณนี้เขาก็ไม่รู้เลยว่าจะทำ